โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่องบังนูรูนโนหนึ่งกันอีกเช่นเคยทุนกับหน้าเกม Sugar Rush กับ Lucky Time รอบเที่ยงของวันนี้ในรอบของเอียมีก็แจ้งเข้ามา3ค่ายหลักๆเหมือนเดิมมี PG มี PP แล้วก็มีโจ๊กเกอร์ก็แจ้งเกมนี้เข้ามาด้วยดูนะนะอันนี้ก็เป็นกลุ่ม Lucky Time กลุ่ม Lucky Time ก็เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตก แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตก 100% ของแบบนี้มีได้มีเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย นอกจากเป็นกลุ่มแจ้งเกมก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยใครเล่นเกมไหนกันอยู่ใครเตะเกมไหนก็จะพามาโชว์กันแบบนี้แหละทุกคนนะใครมีเทคนิคดีๆก็จะพามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะข้อดีมันอยู่ที่ตรงนี้แหละดีกว่าเล่นคนเดียวเหงาๆทุกคนใครจะเข้ากลุ่มก็ไปดูที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเดี๋ยวบังปักหมุดไว้ให้มาเพื่อนมาเมื่อวานเราเสียไปแล้ว 5,000 วันนี้บอกเลยว่าไม่ยอมอยากเตะตามใจหน้าเหมือนพี่บ่าว <laughs> มาดูว่าทุกคนจะทำได้หรือเปล่าเราเมื่อวานจื้อ2,000จ่าย200จื้อ 3,000จ่าย300ทุกคน โอเคมาเพื่อนมาวันนี้เราพาทุนมา 5,000 เหมือนเดิมเลย นะเมื่อเช้าก็ดูในเปะไปแล้ว มาเพื่อนวันนี้วันจันทร์ก็บอกว่าวันเจกมันเด็กบังไปแล้วเราทุกคนว่า เราอยู่ที่ bet 20โอเคเดี๋ยวขอปั่นก่อนแล้วกันทุกคนไปที่ bet 20เราจะไปกันช้าๆนะ ยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บังกันด้วยอย่าให้บังเล่นเกมเลยสามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลย บอกตรงเอ็นพี่บ่าวเตกแล้วโลภตามเลย อยากเตกตามเตหน้าเหมือนกันมาดูจะทำได้หรือเปล่าทุกคนนะว่าจะมี maximum หรือเปล่าเราวันนี้นะ max win ไม่ใช่ maximum max win <laughs> ไม่ต้องตรงไม่ต้องถึงสามใจหน้าก็ได้ขอแค่ max win นะจะเท่าไรก็ได้ทุกคนนะ5,000 เท่าทุกคนนะ max win 5,000 เท่า ยังไงเพื่อน เฮ้ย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 ยังไงเพื่อนก่อนสีม่วงก่อนสีม่วงลงตรงนี้มาหมีม่วง อาลามาเอ้ย โอเคเราจะไปกันจ้าจ้าโอเคมีสีม่วงต่อหรือเปล่า ไอ้ยามันคนละช่องกัน บอกแล้วว่าไม่ยอมนะ เมื่อวานเสียไม่เป็นไรวันนี้เอากันไม่แล้วถ้าเสียก็เอาไว้พรุ่งนี้แล้ว <laughs> มันต้องมี maximum max win สักวันเลยทุกคนนะลองดูแต่เล่น20วันไม่ max ไม่มีเลยก็มันก็เกินไปนะ ยังไงไปดูกันยาวๆเลยแล้วกันนะ อย่าเพิ่งด่วนสรุป มีม่วงโอเคมีหมีแดงต่อเนื่อง อ๋อไม่ใช่นี่ว่าดูผิด <laughs> เปะทำเอาโหลนแล้วบางตัวเขา ไอเปะเล่นเอาโหลนแล้วเช้านี้ มาดูกันเตี้ยงเตี้ยงแล้วว่าพลือ ยังไงเพื่อนเอาดีๆ โอเค เริ่มเหนื่อยทุกคนยังไม่กินอะไรดีนะวันนี้นะ โดนไอ้เปกเอาไปกินอะไรไม่ลงเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าจะกินอะไรอร่อยหรือว่ายังแบบไม่อยากกินเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวรู้กันทุกคนนะ ยังไงเพื่อนขอเจลลี่ม่วงไอ้ยา แต่วันนั้นทุกคนมันปล่อยจริงนะมีแม็กวินของค่ายPPกันหลายคนเลยนะโอ้โหหลายเกมไอ้เกมหมีไอ้หมีกินสมองก็มีคนแตกแม็กวินเหมือนกันทุกคนว่า โอ้โห 5,000 เท่าทุกคน บางเล่นมาตั้งนานไม่เคยเจอ 5,000 เท่าเลยคูณยังตั้งแต่ PG PP Joker Relax ไม่เคยเจอแม็กวินเลยนะ ก็คิดว่ามันจะคงมีความหวังต่อไปทุกคนนะใกล้ๆกับซื้อลอตเตอรี่เลย <laughs> ใกล้ๆกับซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยนะอารมณ์เดียวกันเลยทุกคนนะ แต่นี่มันจะได้ลุ้นนานหน่อยเข้าใจไหมทุกคนได้กดแบบหลายอารมณ์เอาทุกคนไม้แรกเดี๋ยวขอซื้อที่ bet 20 2,000ก่อนแล้วกันนะ อุ้ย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  scatter 4ตัว scatter 4ตัวเพื่อนยังไงเพื่อนอาเจิงจึงจึงปางพอเลย <laughs> มาดูกันเพื่อนเอาดีๆนะ อย่าว้าวโอเคโอเคเพื่อนยังไงเพื่อนมีส้ม โอเคมีดาวสีเขียวทุกคน เพื่อนขออะไรๆขยับก่อนโอเคมีม่วงมีส้มมีดาวสีเขียวต่อเนื่องด้วย โอ้ไม่ใช่ลาวดูผิดลาว หลอนจริงนะว่าหลอนเลยจริง <laughs> อุ้ยอ๋อดูเพื่อนเอาดีๆ โอเค โอเคเพื่อนยังไงต่อ มีม่วงมีม่วง โอเคมีเยลลี่ต่อหรือเปล่าเยลลี่ต่อด้วย โอ้โหดูผิดอีกแล้วยังไงเพื่อนก่อนปันนี้ก่อนเร็วๆอาลามาเพื่อน ยังไง โอเคเฮ้ยเฮ้ยคูณมาเอียงขวากูเอียงขวานิดหน่อยทุกคนกูเอียงขวานิดหน่อยยังไงเพื่อน กระจายกระจาย เอาดีๆเพื่อนยังขาดทุนอยู่เลยอีก4หมุน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาดีๆ อาลามาเอ้ย ไอ้อะโอเคสีเขียวมาคูณ30กว่าบาทโอเคยังไงเพื่อนสีแดงต่อเนื่องยังไงเพื่อนดอกนี้มาดูกันโอเค600กว่าบาทยังไงต่อหรือเปล่า มาจะคืนทุนแล้วทุกคนอีก3หมุนนะอีก3หมุนยังไม่แน่โอกาสยังมี ยังไงเพื่อน อาลามาเพื่อนเอาดีๆมีม่วง ยังไงต่อ สุดท้ายเพื่อนโกแถวนี้ สีแดงถู วยถูวยถู <laughs> ยังไม่ตายโอเคถ้าแบบนี้ได้ไปกันต่อ กำไรไม่เยอะแต่ก็กำไรถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ มาเอ้ยดูดีดูดีทุกคนหมายเลขดูดี โอเคมาเดี๋ยวเราปั่นที่ bet เดิมก่อนนะเราปั่นที่ bet เดิมสัก3ชั่วโมงแต่เรากดเป็นเทอร์โบมันจะไปเร็วหน่อยนะ จะได้ไม่ดูเบื่อไม่จะได้ไม่ดูหน้าเบื่อเกินไปนะเปลือฟุกเข้าฟรีให้ก็จะไปรู้ใช่ไหม บอกแล้วต้องมีความหวังพอๆกับซื้อลอตเตอรี่เลย <laughs> อยากแตก 350,000วันนี้ก็เลยต้องมาซ้ำกันสักทีเลยนะเมื่อวานหมดไป 5,000 อุ้ยเมียทักมาได้ลาวทุกคนแป๊บนึงนะ เมียทักมาได้ลาวดิ ดูไหลๆไปก่อนแล้วกันทุกคนนะตอบเมียแป๊บนึงเดี๋ยวไม่ได้ไม่ตอบเดี๋ยวอูดูถูกบ้องอูลาวไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ถูกบ้องอูก็ไปวันก่อนโอ้โหยังไม่หายทีทุกคนนะ จะเก่งกับใครก็ได้ห้ามเก่งกับเมียบอกไว้ก่อน <laughs> อ๋อเมียถามว่ากินข้าวหรือยังบอกไปเลยว่ายังไม่กินดีนะ เห็นไหมเมียเราน่ารักบอกได้ว่าเมียบางน่ารักนี่ทุกคนเออ แต่นี่ไม่ได้เอาเงินไปหลายวันแล้วนะเอาอะไรเราอย่าเพิ่งเตือนอะไรเตือนตลอดเลยชื่อคอมมาใหม่โอเคมาทุกคนขอย้ำที่เบ็ดเดิมก่อนแล้วกันนะ รอบนี้ scatter 3ตัว เอาดีๆนะเพื่อนนะเอาดีๆ หมายเลขเรากำไรทุกคนมาดูไม้ที่2ยังไงเพื่อนมีม่วงลงมาอาตุย ยังไงเพื่อนเยลลี่ต่อหรือเปล่า ไอ้ยาเพื่อน ไอ้ยาอ่านเข้าเร็วอ่านเข้าเร็วตรงนี้อ่านเข้าเร็วเรา มีม่วง ยังไงเพื่อนมีแดงมีแดงต่อเนื่องอุ้ยโอเคยังไงต่อ มีม่วงต่อเนื่อง ยังไงเพื่อนก็มีแดงด้วยมีแดง ไอ้ยาเพื่อน กลิ่นเกลือฟุ้งมาแล้วลาวกลิ่นเกลือฟุ้งมาแล้วลาว ช่องตัวคูณยังน้อยอยู่เลย เฮ้ยเพื่อน โอเคมีแดงยังไงต่อ ยังไงต่อเพื่อนอีกตัวนึงอีกตัวเพื่อนขออีกตัวก่อนเพื่อนอีกตัวไปนี่ลงมาตัวนี้ด้วยโอเค มายังไงต่อเพื่อนเอ้ยไอ้สีส้มอาลามา อะไร786 บาท สุดท้าย สีส้มยังไงเพื่อน scatter อีกตัวเพื่อนขอตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไอ้ยา ขาดทุนไป1,000แล้วโอเค พี่บ่าวเราเตกเบ็ด70เราขอที่เบ็ด40คนแล้วกันมาเพื่อนมาเดี๋ยวกดก่อนให้เหลือ 4,000 ซื้อวัดไปเลยตัวเดียวนะเอาหลวงพ่อไม่มีที่อยู่ไปที่ นะ ต่อให้เป็นความหวังลุมๆเล่งๆ แต่ทุกคนจงมีความหวังนะ นะ อุ้ยยังไงเพื่อนขอมีม่วงมีม่วง โอเคมาทุกคน เกือบถึงเวลาอันสมควรแล้วมาดูกันเพื่อนอุ้ยยังจ่ายอยู่โอเคมีดาวสีเขียวต่อเนื่องกับอันนี้สีม่วงยังไงเพื่อนก็มีม่วงด้วยมีม่วงลงมามีม่วงลงมายังไงเพื่อนมีแดงแล้วก็มีแดงแล้วเพื่อน โอเคดูดีดูดีดูดีได้มา300โอ้200กว่าบาทเลยโอเคปั่นก่อนทุกคนปั่นก่อนปั่นก่อน ปั่นก่อนโอเค เฮ้ย มีเขียวเอ้ยดาวเขียว ยังไงเพื่อนมีม่วงหรือเปล่า มีม่วงเยลลี่ด้วยเพื่อนก่อนปันนี้ก่อนปันนี้ลงมาโอเค ยังไงต่อมีแดงมีม่วง อะไรมันมีตัวกรรมขั้นใช่แล้ว ยังไง มีแดงอะไรมาเอ้ย เดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆทุกคนเราต้องใจเย็นๆนะ โอเค อีกหนึ่งที เพื่อนมา เหลือ2 บาทสุดท้าย scatter 3ตัว เอาดีๆนะเพื่อนความหวังของเรา นะ 5,000 เท่า เพื่อน อยากแตกแม็กวิน3ใจหน้า ว้าวโอเคยังไม่ว้าวไม่ว้าวเพื่อนมีหมีส้มโตหรือเปล่า มีส้มยังไงเพื่อนมีม่วงโตมีม่วงโตให้หน่อย โอเคยังไงเพื่อนมีอะไรต่อ เฮ้ยดูดีดูดีเพื่อนดูดี เอาดีๆเพื่อนอย่าว้าว ไอ้อย่าเพื่อน เอาโถ่เพื่อนกอปันนี้ก่อนเยลลี่ม่วงเยลลี่ชมพูโอเคมีส้มมายังไงเพื่อนกอไอ้ม่วงก่อนเอ้ยเพื่อนนี่ก่อนสีแดงมาเรายังไงเพื่อนอาจึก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  โอเค เฮ้ยเฮ้ยแถวนี้ดูดี ยังไงเพื่อน ไอ้อย่าเพื่อนเอาดีๆแต่อะไรอย่าตื้อไปยี่แป้งดู มีแดง อะไร เอาตัวเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีแดงโอเค ยังไงเพื่อน อ้ายา สองมุนสุดท้ายเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอาอีก อีกทีเพื่อนอีกที โอเคยังไงเพื่อนอีกที ซื้อ 4,000 จ่ายมา 1,400 เออมันจำสลับกันหรือเปล่า 4,000 ไม่ใช่ 1,400 โอ้โห เอามาพันดีกว่าดีก่อนแต่อย่างนั้นพันดีกว่าเอา เพื่อนขอฟลุกเข้าฟรีให้หน่อยฟลุกเข้าฟรีไป70ให้หน่อยเพื่อนนะ โอเคยังไงต่อ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเงียบจังเงียบจัง มีแดง มีม่วงต่อหรือเปล่า ยังไงเพื่อนขอปันนี้ โอ้โห เขียว เพื่อนเอาดีๆจ้า ขอดาวสีเขียวดาวเขียวมา โอเค ยังไงเพื่อน มีม่วงมีม่วงมีแดง โอ้โหโอเคยังไงเพื่อน โอ้โหโอเคยังไม่ตายเพื่อนยังไม่ตายเรายังไม่ตาย โอ้ส่งตัวมาอีกตัวเพื่อนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนขอตัวเดียวขอร้องแล้วเพื่อนมีแดงมาขอตัวเดียวเพื่อน scatter ตัวเดียวอัลลามาเอ้ย โอ้โห เพื่อน โอ้โหสองตัวอีกแล้วเพื่อน มีส้ม มีเอาดาวเขียวไปก่อนโอเคเพื่อน มีม่วง มีม่วง ยังไงต่อ มีแดง อุ้ย ยังไง โอเคยังไงเพื่อนมีส้มลงมาก่อนนี่มีส้มมีส้มมามีม่วงต่อเนื่องแน่นอนยังไงเพื่อน โอเคดาวเขียวด้วยเฮ้ยเพื่อนเลยว่ะเลยว่ะเลยว่ะ อ้าวตัวเพื่อน scatter มันลงแต่ตรงตัวตลอดเลยทุกคนเฮ้ย ยังไงเพื่อนดาวเขียว ดาวเขียวมายังไงเพื่อนขอเยลลี่สีม่วง เยลลี่สีม่วงมายังไงต่อเพื่อนสีเขียวเรา โอเค เฮ้ยพอปั่นเบ็ดตุงๆมาดีว่ะทุกคน เอาให้ดีจริงนะอย่าดีหุ่มแล้วไม่เอานะเพื่อนนะ มีม่วงยังไงเพื่อนดาวเขียวมา ไอ้ยาเพื่อนกาดไปช่องเดียว มันต้อง5ตัวขึ้นไปทุกคนใช่ไหมเฮ้ยก็วีบี70ก็วีบี70เพื่อนมา เพื่อนความหวังของเรามาแล้วแม็กวิน3เตนะเพื่อนความหวังของเรามาแล้วยังไงเพื่อนเอาดีๆนะเพื่อนเอาดีๆนะ ยังไงเพื่อนเอาดีๆอย่าว่าเรื่องว่าเราเป็นเรื่องของบางเป้าฮะ เอาลูกเอา เอ้ยอะไรโอ้ย โอเค ยังไงเพื่อนมีแดง โอเคมีตัวมายังไงเพื่อนมีแดงมามีแดงตัวดีตรงนี้ ตัวยังไงเพื่อนเอาดีๆท่า โอเค อีกห้าหมุน อีกห้าหมุนยังไงเพื่อนมีแดงต่อเนื่องหรือเปล่า อะไร อุ้ย ดาวเขียวสวยยังไงเพื่อนมีม่วงมีม่วงมีม่วงมายังไงเพื่อนมีอะไรต่อไอ้ปันนี้ไอ้ปันนี้มาผ่าโอ้โห ยังไงเพื่อนเอาต่อหน่อยเอาต่อหน่อยเพื่อนโอเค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  มาเพื่อนมาอีกสี่หมุนเพื่อนลงแถวนี้ลงแถวนี้มายังไงเพื่อนอย่าว้าว เอ้ยเพื่อน ไอ้ยาจูตาย โอ้ อะไรวะ โอ้มันไม่สุดแล้ว เดี๋ยวเว้นไว้7,000ย้ำเลยแต่เดี๋ยวชื่อเลยนะถ้าแบบนี้ชื่อเลยต่อเดียวมันพลิกไม่แล้วทุกคน บอกแล้วเราต้องมีความหวังนะอย่าไปยอง เอาตาเลขกัน เลขกันเพื่อนเลขกันเลขกันเลขกัน โอเคมาเพื่อนมา มึงมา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 เพื่อนมึงมาสี่ตัวเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไม่เตกไม้นี่จะไปเตกไม้ไหนเร็วเอาตาเอาตาเอาตา กี่นาทีแล้ว16 นาทีแล้วทุกคนเออ เขียวโอเค ยังไงเพื่อนมีแดงเต็มเลย อะไร มีเขียวมาลาวยังไงเพื่อนขอมีม่วงมีม่วงลงมาก่อน เฮ้ยเพื่อนเอาดีๆ เอาดีๆ มีแดง โอ้เพื่อน <coughs> เจ็บคอแล้วดิ เขียวลงมาก่อนดาวเขียวหนึ่งตัวเฮียเพื่อน อย่าบอกนะ โอ้ scatter ตัวดีมันกด scatter อีกตัวก่อนยังไงเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ดูย เฮ้ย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 กลับมาดูเกมแล้วกลับมาแล้วปั้นแล้วกันเอาทุกคนเอากดมือก่อนเอาเขียวมายังไงเพื่อนยังไม่ตาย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 เพื่อนยังไม่ตาย ไปแล้วไปต้องไปให้สุดนะ พี่บ่าวกล่าวไว้แล้วอย่าไปยองเข้าใจไหม อย่าไปยองมา บิด300มาเพื่อนมา ไม่เตะก็เด็กไอ้หมดไป อุ้ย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 เพื่อนเพื่อน ยังไง ยังไงเอ้ยจ้า ขอดอกเดียวเพื่อนขอดอกเดียว เฮ้ย ไม่ได้ต่อ มีส้ม จิลี่ม่วงมา สีเขียวไม่ต่อยังไงเพื่อน ขอไปนี่ตัวเดียวก่อนยังไง อายา โอเคโอเคโอเค โอเคมีนี่สีส้มต่อเนื่องทุกคน ยังไงเพื่อนหมีม่วงหรือเปล่าหมีม่วงลงมาอีกทีนึงอีกทีโอเค โอเคยังไงเพื่อนหมีแดงอุ้ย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  ยังไงเพื่อนก็มีแดงมีแดง ไอ้ยา โอเคโอเค เพื่อนขอปาฏิหาริย์หน่อย ปาฏิหาริย์หลวงพ่อนูรุนหน่อย มาเร็วเฮ้ยเฮ้ยยังไงเพื่อนไม่ได้ต่อ ไอ้จ้า อุ้ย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 ยังไงเพื่อนไม่ได้ต่อหรือเปล่า ยังไงเพื่อน โอเค อุ้ยดูตรงตัวยังไงเพื่อนตัวเดียวโกตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว โอ้ย ยังไงเพื่อน โอเคขอมีม่วงลงมาก่อนมีม่วงมีส้มมีส้มมายังไงเพื่อนสีเขียวเต็มเลย ดาวเขียวมายังไงเพื่อน มีม่วง มาละมา โอเคโอเคโอเคเพื่อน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 เราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราเพื่อนกันตัวเราเพื่อนกัน โอเคมีอะไรต่อ มีอะไรต่อหรือเปล่ามีม่วง มาเพื่อน โอเค เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าฟรีให้เลยวะทุกคน เบ็ดตูมันไม่กล้าจ่ายไม่กล้าเข้าฮะ ไม่กล้าเข้าอ่ะ เพื่อน อุ้ยโอเคมีอะไรต่อ เปิดขอปันนี้ลงมาลงมาลงมา มีแดงเฮ้ยเปิดขอปันนี้ลงมาเปิดขอเจลลี่ส้ม โอ้โห โอ้ เฮ้ยอย่ากักตา จะจ่ายก็จ่ายถ้าไม่จ่ายก็เด็กให้หมดไปเลยเสียเวลา โอ้โหไม่ใจเลยวะยังไงเพื่อนตัวเดียวดู ไอ้ยาเพื่อน สาหัสเลย สาหัสเลยแบบนี้สาหัสเลย มีแดงมีส้มลงมา เจลลี่ มีส้มมีแดงอะไรก็ได้ลงมาก่อนตาโอเคมีม่วงมีม่วงก่อนเพื่อนมีม่วงมีคูณสี่อยู่ไอ้ยา โอเคมีนี่ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไปยังไงต่อ เมียนี้ต่ออีกนิดนึงยังโอเคเมียนี้ต่อทุกคน อุ้ยยังไงเพื่อน เอาดีๆสีแดง โอเคเพื่อนก็มีแดงมีแดงมีแดงคูณ8มีม่วงมาโอเคเพื่อนมีอะไรต่อหรือเปล่ามีเยลลี่ไหม โอ้ยยังไงเพื่อนอีกที ว่าปลือ ไอ้ยา ได้มา7,000โอเคกลับไปที่8,000นี่มันใจไม่เกินนี้เลยทุกคน เฮ้ยอะไรวะ โอ้กักสุดๆเลย ยังไงเพื่อนมีส้มโอเคมีส้มต่อเนื่อง มีส้มต่อเนื่องยังไงเพื่อนก็มีแดงเพื่อนมีแดงมีแดง จังหวะนี้เอา3 แสน 5ไม่ขอ 10,000ก่อน ขอ 10,000ก่อนเพื่อนเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเจ็บคอแล้ว เพื่อนขอ 10,000เอาขอ 10,000นะ3 แสน 5พักไว้ก่อนเรา โอ้โห25 นาทีแล้วทุกคนเล่นกันยื้อกันอยู่จะหมดจะไม่หมดสักทีจะเตะก็ไม่เตะสักที เพื่อนมาเยลลี่ม่วงลงมา อุ้ยโอเคเพื่อนขอปันนี้ หัวใจส้ม ไอ้ตัวเพื่อนไปถึง 10,000 เร็วๆเลิก 10,000 ก็ได้เอา ไม่เอาแล้ว3 แสน 5 3 แสน 5ไม่เอาแล้วเอา 10,000 พอเพื่อนขอกำไรที่เสียเปะเมื่อเช้าก่อนเร็วๆ เพื่อน เริ่มไม่ใช่เพื่อนกันแล้วเริ่มไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว ยังไงเพื่อนมีส้มมีส้มไอ้ยา เบด้าร้อยทุกคนมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีโอกาส10 ที มาดูทุกคนจะมีปาฏิหาริย์หลวงพ่อนูรูนอยู่หรือเปล่า เหลือไม่กี่ทีแล้วเหลือไม่กี่ทีแล้ว เฮ้ยไปสูงไม่จ่ายเลยว่ะทุกคน โอเคมีแดงต่อเนื่องด้วย มีเขียวโอเคมียังไงเพื่อน โอเค ยังไงต่อ มีแดง โอ้มันเลยไปช่องหนึ่ง ถ้าเข้าฟรีบอกเลยจังหวะนี้นะ ได้ปิดรอยเลี้ยงกันมั้งนะทุกคนเด้อ ไม่พอแล้ว โอเคทุกคนไม่เป็นไรยอมก่อน วันนี้ขอยอมก่อนบอกแล้วว่าบังไม่ยอมนะบอกแล้วว่าบังต้องมีสักวันเลยที่แม็กวินนะวันไหนไม่แตกไม่เป็นไรข้ามไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่วันข้างหน้าเราวันนี้โดนไปครึ่งชั่วโมง โอ้โหมันคักมันไม่ถึง 10,000 เลยทุกคนดูนะขนาดว่าแตกนอกขึ้นไปอยู่ที่สูงสุดก็ 9,000 กว่า 9,000 กว่ามันคักเกินเหมือนมันล็อกตั้งไว้เลยทุกคนแต่ไม่ว่าจะ bet เท่าไหนนะไม่ว่าจะ bet เท่าไรมันก็ล็อกอยู่แค่นั้นแหละ โอเคไม่เป็นไรนะวันนี้ไม่ใช่วันของบัง นะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้บังขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆบังรักทุกคนนะครับกลมปีเลยโอ้โห